สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาพบกันในช่วงสาระน่ารู้ครับ นี่ก็คือเห็ดครับเห็ดอันนี้เราได้มาจากตลาดกลางดงนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อตอนกลางวันนะครับเลยแวะไปซื้อคนขายก็ไม่สามารถที่จะบอกให้ได้นะครับว่าเป็นเห็ดอะไร แต่เขายืนยันว่ากินได้ เมื่อเราพิจารณาดูแล้ว เราก็ไม่แน่ใจ ก็เลยจะต้องมาเทส หรือว่าทดสอบกันดูนะครับว่าเห็ดนี้เป็นเห็ดพิษ กินได้ไหมหรือกินไม่ได้วิธีง่ายที่เราจะสังเกตนะครับ สี ถ้าเป็นเห็ดที่เป็นพิษ สีเขาจะฉูดฉาดแต่นี่เป็นสีขาวลักษณะนี้ก็น่าจะกินได้ กลิ่นก็เหมือนกับเห็ดขอนทั่วไปครับ วิธีที่เราพอจะรู้ก็คือการ เอามาทดสอบดู ง่ายๆครับมีหัวหอม นะครับ แล้วก็ข้าวสาร เราก็จะเอามา ต้ม เอาเห็ดส่วนหนึ่ง นี่นะครับ เอามาเฉือนแล้วก็เอาลงไปในหม้อนี้แล้วก็ใส่ข้าวสาร แล้วก็หัวหอมดู ถ้าหัวหอม ไม่เป็นสีดำแสดงว่า เห็ดนี้ไม่มีพิษ แล้วก็ข้าวสารถ้าสุก ก็จะไม่เป็นพิษแต่ถ้าสุกๆดิบๆเป็นพิษเดี๋ยวมาทดสอบกันครับเรามาหั่นเห็ดลงไปใน หม้อนี้ก่อนนะครับเอา ตัวอย่าง ประมาณสัก 3-4 ชิ้น แล้วก็เอาข้าวสารเทลงไปเลยครับ แล้วก็ หัวหอม เราก็จะต้มพร้อมกันไปเลยนะครับ แล้ว สัก10 นาทีก็จะมาดูครับว่าเห็ดสุกแล้ว ข้าวสารกับ หัวหอมจะเป็นยังไง พิสูจน์กันเลยนะครับก่อนที่เราจะรับประทานเราต้องพิสูจน์ให้แน่ใจว่าเห็ดที่เราได้มานี้ มีพิษหรือไม่มีพิษ ถ้ามีพิษนี้ โทษถึงตายเลยนะครับงั้นเราต้อง ไม่เสี่ยงครับ เป็นเห็ดที่ดอกใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิ คนขายก็บอกว่ากินได้กินได้แต่ว่าชื่ออะไรเขาก็บอกไม่ได้ เพราะว่าเราผ่านตลาดกลางดงอยู่ตรงเลยมวกเหล็กมานะครับ เขาขายอยู่ปั๊มน้ำมันเป็นของป่า เราก็ จะซื้อเอามารับประทานดู แต่ก็ไม่กล้าเราต้องเทสก่อน เดี๋ยวสักพักก็พิสูจน์กันนะครับ ต้มได้ประมาณ5นาทีเรามาดูกันนะครับ ดู หัวหอมที่เราใส่ลงไปก็ยัง สีเหมือนเดิมอยู่นะครับยัง ไม่มี ร่องรอยที่จะเป็นสีดำ ข้าวสารก็เหมือนกับจะ สุก ทั่วถึงอยู่ เดี๋ยว ครบ10นาทีแล้วค่อยมาดูกันนะครับ10นาทีแล้วนะครับมาดูกัน มาพิสูจน์กันครับมาดูสีของหัวหอมครับ ไม่มีสีดำไม่มีสีคล้ำเลยนะครับเป็นสีธรรมชาติ ปกติเลยก็ถือว่าอันนี้ผ่านครับ เป็นเห็ดที่ไม่มีพิษ ก็ดูความ สุกของเม็ดข้าวสาร สุกแบบทั่วถึงไม่สุกๆดิบๆก็ถือว่าเห็ดนี้ เป็นเห็ดที่ไม่มีพิษครับ เป็นไงครับการเทสการทดสอบเห็ดเป็นพิษ หรือไม่เป็นพิษ ก็เรียบร้อยแล้วง่ายๆนะครับสรุปนะครับก็คือเอาเห็ดมาต้มใส่ข้าวสารแล้วก็หัวหอมดู ถ้าต้มสุกแล้วข้าวสารสุกทั่วถึง แล้วก็ ต้นหอมหรือหัวหอม ไม่เป็นสีดำ เห็ดถือว่าไม่มีพิษ สามารถที่จะรับประทานได้ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยจากเกษตรในรั้วบ้าน วันนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ